คือในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วขึ้นทุกวันเลยนะครับ การปรับตัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วนะ แต่กลายเป็นทักษะที่จำเป็นที่สุดเลยล่ะครับ เพื่อการเติบโต วันนี้เนี่ยเราจะมาลองเปิดกล่องเครื่องมือทางความคิดกันดู ที่จะช่วยให้เรา อืม ไม่แค่รอดนะ แต่ต้องเรียกว่ารุ่งในโลกยุคใหม่นี้เลย มีคำพูดหนึ่งของชาลส์ดาร์วินที่ผมว่ามันคลาสสิกแล้วก็จริงมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าผู้ที่อยู่รอดเนี่ยไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุด หรือว่าฉลาดที่สุดนะ แต่คือคนที่ปรับตัวได้ดีที่สุด โอ้โห ประโยคนี้เนี่ยมันไม่ได้จริงแค่ในโลกของธรรมชาตินะครับ แต่มันคือหัวใจสำคัญของการทำงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตของเราในยุคนี้เลยล่ะครับ และทำไมเราต้องเน้นเรื่องการปรับตัวกันขนาดนี้ ก็เพราะแบบนี้เลยครับ ความรู้ที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่นาน หลายๆอย่างมันก็จะกลายเป็นเรื่องล้าสมัยไปเลย คือถ้าเรายังยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆนะ บอกเลยว่ามีสิทธิ์ตามโลกไม่ทันแน่นอน โอเค แล้วไอ้ความเปลี่ยนแปลงที่เราพูดพูดกันเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ งั้นเรามาเริ่มสำรวจกันจากเรื่องใกล้ตัวก่อนเลย ก็คือโลกของการทำงานแล้วก็เทคโนโลยี ที่ตอนนี้นี่ โห ต้องบอกว่ามันกำลังเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยครับ ลองดูข้อมูลนี้สิครับ น่าสนใจมากเลยนะ คือข้อมูลจากการสำรวจทั่วโลกเนี่ย เขาชี้ให้เห็นเทรนด์เดียวกันเลยว่า อาชีพที่จะโตเร็วที่สุดในโลกช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ เนี่ย อันดับหนึ่งเลยคือ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Big Data ครับ นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยนะว่า โลกเรากำลังถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลแบบเต็มตัวแล้วล่ะ เพราะอะไร ก็เพราะทุกธุรกิจตอนนี้ เขาต้องการเข้าใจลูกค้า ต้องการตัดสินใจให้มันดีขึ้น คมขึ้น นั่นเอง แล้วมันไม่ใช่แค่ตำแหน่งงานนะครับที่เปลี่ยน ตัวเทคโนโลยีเองเนี่ยก็กำลังก้าวกระโดดไปไกลมาก โดยเฉพาะ เอ ไอ นะครับ ที่ตอนนี้มันกำลังพัฒนาไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Agentic เอ ไอ คือลองนึกภาพตามนะครับ เอ ไอ ที่ไม่ใช่แค่รอตอบคำถามเราอะแต่เป็น เอ ไอ ที่รับคำสั่งยากๆ ซับซ้อน แล้วลงมือทำงานให้เราได้เลย เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวอัจฉริยะเลย นั่นแหละครับ คือโลกที่เทคโนโลยีพวก แอล แอล เอ็ม หรือ Autonomous Agents กำลังสร้างขึ้นมา แล้วเชื่อเถอะครับ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานไปแบบพลิกฝ่ามือเลย พอโลกมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดีล่ะคำตอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องรู้อะไรเพิ่มบ้างนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราต้องคิดยังไงต่างหาก และนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราเรียกว่าชุดความคิดของผู้รอด หรือ the survivor's mindset โสกราตีสนักปราชญ์โบราณเคยพูดไว้นะคะบอกว่าปัญญาที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็คือการที่เรารู้ว่าตัวเราเองน่ะไม่รู้อะไรเลย โอ้โห ฟังดูเหมือนย้อนแย้งนะคะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง มันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยของการเรียนรู้แล้วก็การเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่โอ้โหโคตรสำคัญเลยในยุคนี้ ซึ่งไอเดียนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงกับแนวคิดที่เรียกว่า growth mindset เลยครับ มันคือความเชื่อที่ว่า เฮ้ย ความสามารถของเราน่ะ มันพัฒนาได้นะ ผ่านความพยายาม ผ่านการทำงานหนัก มันคือการรักที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะล้มแล้วลุกใหม่ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับคนที่มี fixed mindset ที่จะเชื่อว่า โอ้ ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้แหละ หรือเรื่องนี้มันยากเกินไปทำไม่ได้หรอก ซึ่งไอความเชื่อแบบ growth mindset นี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนรากฐานสำคัญของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลย ทีนี้เราเลยสรุปออกมาเป็นเหมือนสมการสร้างปัญญาแบบง่ายๆ ได้แบบนี้เลยครับ คือเราต้องเริ่มจากการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking ก่อน ตั้งคำถาม อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ แล้วเอาไปบวกกับความกล้าที่จะ unlearn and relearn คือกล้าที่จะทิ้งความรู้เก่าที่ไม่ work แล้ว แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เข้ามาแทน ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือปัญญาที่มันพร้อมจะรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ครับ เอาละครับ พอเรามี mindset ที่ถูกต้องแล้วเนี่ย สเต็ปต่อไปก็คือ เราต้องมีพิมพ์เขียว หรือว่ากระบวนการที่เป็นระบบไว้สำหรับจัดการกับปัญหาต่างๆ ซึ่งเครื่องมือหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลยก็คือ Design Thinking หรือที่เราเรียกว่ากระบวนการคิดเชิงออกแบบนั่นเองครับ มันเป็นวิธีคิดแก้ปัญหาที่เน้นความเข้าใจคนเป็นศูนย์กลางเลย กระบวนการนี้มันเริ่มจากสเต็ปแรกเลยคือ empathize ครับ พูดง่ายๆก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา ลองก้าวเข้าไปอยู่ในมุมมองของคนอื่นดู เพื่อที่จะให้เข้าใจจริง ๆ ว่า เฮ้ยปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ แล้วเป้าหมายลึกๆของเขาคืออะไร พอเราเข้าใจภาพรวมจากขั้นแรกแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่ สอง คือการ define หรือการกำหนดขอบเขตของปัญหาให้มันชัดเจน คมกริบเลย ว่าทำไมปัญหานี้มันถึงสำคัญ การตอบคำถามว่าทำไมให้ได้เนี่ย มันจะช่วยให้เราไม่หลงทางเวลาไปคิดวิธีแก้ปัญหาครับ จากนั้นก็มาถึงช่วงที่ผมว่าสนุกที่สุดแล้วล่ะครับ คือขั้น ideate หรือการระดมสมอง ขั้นตอนนี้คือปล่อยของเต็มที่เลย เปิดรับทุกไอเดีย ทุกเครื่องมือ ไม่มีไอเดียไหนผิด ไม่มีไอเดียไหนถูก เพื่อหาหนทางแก้ไขที่เป็นไปได้ทั้งหมดออกมาให้ได้มากที่สุด และสุดท้าย คิดแล้วก็ต้องทำครับนำไอเดียที่ดีที่สุดที่เราคัดมาแล้วเนี่ย มาสร้างเป็นต้นแบบเล็กๆ แล้วก็เอาไป test หรือเอาไปทดลองใช้จริงเลย เพื่ออะไรก็เพื่อเรียนรู้จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ไงครับ แล้วก็วนกลับมาปรับปรุง นี่แหละครับคือหัวใจของมัน เป็นวงจรของการพัฒนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด เอาละครับ ฟังทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ เราจะลองเอาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มาประยุกต์ใช้กับเคสจริง ๆ กันดูบ้าง เป็นกรณีศึกษาทางการเงินในชีวิตจริงเลย เรามาเริ่มจาก step แรก empathize กันก่อนเลย ทีนี้สมมุติว่าเรากำลังจะตัดสินใจเรื่องการเงินก้อนใหญ่ๆ สักก้อนหนึ่ง การ empathize ในเคสนี้ มันก็คือการทำความเข้าใจภาพรวมของเศรษฐกิจที่มันกระทบกับเราโดยตรงครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ย เงินเฟ้อ นโยบายของรัฐบาล ไปจนถึงค่าครองชีพ คือเรื่องพวกนี้ดูเหมือนไกลตัวนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลย ต่อไปก็คือขั้นตอน define ครับกำหนดเป้าหมายให้ชัดๆ ไปเลย ในเคสนี้เป้าหมายของเราก็คือ การขอสินเชื่อเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์มูลค่าสี่ล้านสี่แสนบาท เห็นไหมครับ การที่เรามีเป้าหมายที่มันชัดเจนเป็นตัวเลขแบบนี้ มันจะทำให้เราวางแผนแล้วก็ประเมินผลได้ง่ายขึ้นเยอะเลย และนี่คือหัวใจของมันเลยครับ นั่นก็คือการวิเคราะห์ วิเคราะห์ แล้วก็วิเคราะห์ ซึ่งในโลกของความเป็นจริงเนี่ย มันก็คือขั้นตอน ideate กับ prototype รวมกันนั่นแหละครับ ก็คือการเอาทางเลือกต่างๆ มาเปรียบเทียบกัน เพื่อหาไอเดียหาทางเลือกที่ดีที่สุดนั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาดูของจริงกันเลย สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ในตารางนี้ก็คือ การเปรียบเทียบสินเชื่อ สาม ตัวเลือก ดูเผินๆ นะครับ จะเห็นว่าดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกเนี่ย เท่ากันเป๊ะเลย สองจุดสามเปอร์เซ็นต์แต่พอไปดูในรายละเอียด โอ้โห ต่างกันเยอะเลยครับ อย่างตัวเลือก A เนี่ย สอง ปีแรกผ่อนน้อย แต่พอปีที่ สาม นี่กระโดดขึ้นมาเลย ส่วนตัวเลือก B ผ่อนกลางๆ นะ แต่ค่าประกันอัคคีภัยนี่แพงที่สุดเลย ในขณะที่ตัวเลือก C ผ่อนเท่ากันทุกปี แถมฟรีค่าประกันด้วย แต่อัตราดอกเบี้ยตอน retention กลับสูงกว่าเพื่อน เห็นไหมครับ การเอาข้อมูลมาวางเทียบกันแบบนี้ มันก็เหมือนการทดลองทางความคิด เพื่อหาทางเลือกที่มันดีที่สุดสำหรับสถานการณ์ของเราจริง ๆ และบทสรุปของกระบวนการทั้งหมดที่ว่ามา มันก็สรุปลงมาเหลือแค่หลักการง่ายๆ แต่ทรงพลังมากครับ นั่นก็คือ อย่าเพิ่งเชื่อแต่จงตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เราได้ยินมาจากไหนก็ตามนะครับ การมี growth mindset แล้วก็ใช้กระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด ในโลกที่มันเต็มไปด้วยข้อมูลและความไม่แน่นอนแบบนี้ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ก็คือ วันนี้เราพร้อมที่จะตรวจสอบ พร้อมที่จะเรียนรู้เพื่อปรับตัวกันแล้วหรือยังครับ